โอ้ยพี่น้อง สามสิพอดอกงามๆแนวนี้เนาะครับนี่ ปาดขาพี่น้องเบิ่งที่ละพัว โอ้ย เนาะพี่น้องโอ้ยเฮ็ดก็ได้หลายเติบอยู่ครับแต่ว่า บ่ค่อยได้ถ่ายครับพี่น้องเฮ็ดมันออกห่างครับถ้าพอจุ่มงามๆก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่แล้วครับอันนี้มันพอมองละดอกสองดอกเนาะครับ หาเล่มไปเรื่อยๆครับพี่น้องก็ถือว่าได้เติบแล้วครับมื้อนี้หาไปอีกจักหน่อยกันครับนี่ นี่พี่น้องเห็ดผึ้งแดงซี่ครับ โอ้ยกำลังออกบ่พี่น้อง นี่ นี่พี่น้องโอ้ย ตอนนี้ก็ประมาณตีห้าครับ แต่ว่าใส่แบตคือเก่าเนาะครับนี่ แหนมบ่เห็นพี่น้องเห็ดดอกน้อยแห้งครับ บ่แม่นว่าดอกน้อยก็เอาได้พี่น้องนี่มันเริ่มบานแล้วครับนี่เบิ่งติล่ะมันเป็นเห็ดแคะๆจังไดดอกครับ ดอกน้อยๆขาน้อยๆแต่ว่าบานแล้วเนาะนี่ โอ้ยอีกสองดอกพี่น้องโอ้ยดอกงามอยู่เนาะนี่ ว่ามันสิเห็ดดอกบ่ใหญ่บางดอกก็ใหญ่ครับ นี่โอ้ย พอมองแล้วดอกเนาะพี่น้อง นี่ คนหลายแห่งเด้อครับพี่น้อง บ่าวทิวได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วครับ ไปหาบันบกก็บ่มีพอดอกเนาะพี่น้องนี่ อืม ดอกงามอยู่เนาะพี่น้อง นี่ ขายาวขนาดดอกนี่ อืม <laughs> อุ้ยดอกนี่พี่น้องขาอ้วนแน่ครับ นี่ โอ้ยออกเครื่องโพนเนาะพี่น้อง อืม ออกห่างแห้งเด้อพี่น้องนี่ นี่พี่น้องเหลือตาเพิ่นครับอยู่ในหลืบเพียบ นี่ ขายาวขนาดพี่น้องนี่ โอ้ยพี่น้อง สามสิพอดอกงามๆแนวนี้เนาะครับนี่ เปิดขาพี่น้องเบิ่งที่ละพวก โอ้ย โอ้ยสามสิพอดอกงามๆเนาะพี่น้องนี่ โอ้ยเห็ดเห็ดบดดินครับพี่น้องนี่ โอ้ย บานนะเนาะนี่ กำลังงามเนาะพี่น้องนี่ โอ้ยดอกกำลังงามเลยเนาะพี่น้องนี่ โอ้ยเห็ดบดดินเนาะพี่น้อง อืม อืมสองดอกเนาะพี่น้องนี่ โอ้ย ดอกงามขนาดดอกนี่พี่น้อง อืม ดอกงามเนาะพี่น้องนี่หุ่มไม้ได้เลยนี่ครับนี่ โอ้ยดอกหน่อแห้งเนาะพี่น้อง ประมาณซ้ำนี่แหล้วครับเพชรผึ่งแดงสีครับนี่ พี่น้องนี่ นึกว่าบักแง่วครับนี่ เห็ดบ่ทันออกเป็นจุ่มอยู่ครับนี่ ออกห่างแห้งบางดอกก็ได้น้อยอยู่ครับ อืมขาเหยาวแห้งพี่น้องโอ้ยเบิ่งที่ละครับพี่ เห็ดบดดินครับ โอ้ย สามสิบพอเนาะครับนี่ อืม ขึ้นกระตายหยากแห้งพี่น้องเห็ดมันดอกบัวใหญ่เนาะครับ นี่พี่น้องมาปล่อยอีกจุ่มนึงครับ เบิ่งขาเห็ดพี่น้อง ขาหน่อยขาเลี้ยวขนาดนั้น นี่ โอ้ย เบิ่งพี่น้องขนาดดอกบานครับนี่ โอ้ย เล่มเอาเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ บ่ได้พอเป็นหุ่มครับ นี่ ออกย้ายไปเลยครับเก็บไปเรื่อยๆครับ โอ้ดอกนี่ขาอ้วนอยู่ครับนี่ แต่ว่าดอกแหวงเนาะนี่ พอแล้วครับพี่น้องอุ้ยเป็นจุ่มเลยครับนี่ กำลังออกใหม่ครับดอกงามๆครับพี่น้องมาเด้อมาเก็บน้ำกันแบบนี้ โอ้ย แต่ว่าเฮ็ดอันเพิงอันนี้ดอกบัวใหญ่เนาะพี่น้อง โอ้ย พวก พี่ครับจุ่มหนึ่งโอ้ดอกรุดไปใส่เนาะดอกนึง เนาะพี่น้องโอ้ยเฮ็ดก็ได้หลายเติบอยู่ครับแต่ว่า บ่ถอยได้ทายครับพี่น้องเฮ็ดมันออกห่างครับถ้าพอจุ่มงามๆก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่งอยู่แล้วครับอันนี้มันพอมองละดอกสองดอกเนาะครับ หาเล่มไปเรื่อยๆครับพี่น้องก็ถือว่าได้เติบแล้วครับมื้อนี้หาไปอีกจักหน่อยกันครับนี่ ดอกบ่ใหญ่ปานใดเนาะครับ อีกจุ่มหนึงครับนี่ ผู้เพิ่นมาพอบก่อนคือสิม่วนคักเนาะครับนี่ เห็นแต่หอยเขี่ยเพิ่นครับอุ้ยขายาวขนาดเนาะ อืมพี่น้องนี่ อุ้ยสามสิพอเนาะย่างจนเมื่อยกันแล้วครับนี่ ฝนก็เริ่มตกลงมาแล้วครับบัดนี้ นี่พี่น้องอุ้ย งามๆเลยครับนี่ ขาแบบยาวครับหมูนี่ สามดอกครับโอ้ อ๋อพี่น้องมาพอ หมูนี่ฝนกระตกค่ำครับบัดนี้โอ้ย มาเด้อครับพี่น้องเก็บเห็ดก่อน ฝนมาแล้ว โอ้ย มาพอตอนถ่ายเนาะครับบัดนี้ เก็บมวนขนาดครับนี่ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ครับอุ้ย เอาละครับพี่น้องก็มาหอดบาทแล้วเด้อครับนี่ฝนตกแห้งครับทั้งผู้ถ่ายบ่ได้ครับพี่น้องมาเบิ่งครับนี่ ผลงานที่เฮาได้มื้อนี้ครับ แต่มันดอกใหญ่เนาะพี่น้องคือสิเต็มตาแล้วครับเห็ดเผิงแดงสีมีแต่ดอกน้อยๆครับ กับได้นี่เนาะครับนี่ เห็ดบดดินครับบานสองสามดอกนี่แหละครับ ประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง ครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้จังไดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวทิวก็สิขอตัวลาแล้วครับสวัสดีครับ